สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในแมปเจ้างูบ้าๆนี่แหละงูอะไรก็ไม่รู้ปากหลอนๆน่ะ เดี๋ยวนะ ผมขอซื้อของก่อน โอเคผมซื้อละ อ่ะ ผมขึ้นที่ตบที่ผมซื้อเลย อ่ะ เมื่อกี้เอามือตบ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้อะไรอะแวบๆ อะไรอะ เดี๋ยวผมจะให้ดูมันอยู่สูงงูนั่นน่ะ งูมันอยู่สูง โอ้ยมาเจอผมเดี๋ยว ก่อน นี่ safe zone safe zone นี่ไงลูกงูปีศาจ เอ้า คุณมันมากินแล้ว ตบ อ้าว ทุกคนเกือบไปแล้วผมเกือบโดนกินแล้ว อ๋อ มันเขาตายแล้ว อดจะซื้อแล้วมาทุเลย แอะ ขึ้นจิ๊บจิ๊บ ออกมีคนตก โอเคผมน่าจะพักผ่อนแล้ว ก็ไปได้นะ ไป ไป โอเคผมตกเพื่อนอะ แล้วเพื่อนก็ไม่ขยับเลยไม่ขยับมาหันหน้าแล้วก็จับ การผมว่า ผมตกอีกแล้ว โอ้ my god ขึ้นที่เดิมเลยหมอที่ขอตกเนี่ยเอาตกไม่โดน มา ขึ้นไปกัน ต่อเมื่อกี้ตกไม่เป็นไร อุ้ยดูมันจะโดนกินดู มันจะโดน กิน ทุกคนคิดว่าผมจะโดนกินอีกไหมคราวนี้ ปะ มาโอ้ยเดี๋ยว ยัด นี่เน่ เอา โอ้ยมันมาแล้วมัน ทุกคนผมจะโดนกินทุกคน เกือบไปแล้วนะ มา เกือบตาย มา ผมก็จะตายอ้าวอะไร ครับ ใช่สิกำลังให้ทุกคนดูคลิปอยู่เนี่ย มา เอาใหม่ เมื่อกี้ผมสะอึกตัวเอ้า เมื่อกี้กำลัง นาย ไม่ยอมตก ผมได้ยินเสียงอะไรนั่นไงนั่นไงมันมา ว่าละ โอ้แล้วนี่มันมาจากไหนมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่